สวัสดีครับ เป็นคลิปแรกจากร้าน ทูวาว นะครับผม เอ่อ จะมารีวิวโปรเจกต์หนึ่งนะครับ วันนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันเกี่ยวกับการคืนชีพมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าได้นำ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ที่จอดเก่าทิ้งไว้มาให้ทางร้านนะครับ ได้เป็นคนปลุกชีพขึ้นมา กับรุ่น Honda Click นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันในวิดีโอกันเลยครับผม กับวันแรกนะครับ ทางร้านของเรากับช่างเนี่ยได้ทำการรื้อถอดอะไหล่เก่าออกครับผม แล้วก็ ดูสายฟงสายไฟจุดไหนที่มีการเสียหาย แล้วก็จะมีการถอดตัวเครื่องเนี่ยออกไป ทำความสะอาด แล้วก็ส่งโรงกลึงทำเครื่องใหม่ครับผม สาเหตุที่ต้องทำเครื่องใหม่เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่ารถจอดทิ้งไว้นาน แล้วก็มีการใช้งานมา มากมายเลยทีเดียว ทำเครื่องใหม่นี่ดียังไงนะครับ ก็คือเหมือนเปรียบเสมือนว่าเราได้รถใหม่กันไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วแอดมินก็ได้แปะรูปที่ได้ทำปลอกสูบกับลูกสูบมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม ในวันที่สองนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลูกสูบกับปลอกสูบที่เราส่งโรงกลึงมาแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาประกอบครับผม รวมถึงกับการเดินสายไฟใหม่ดูเช็คจุดไหนที่ใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อที่จะประกอบรถให้เสร็จสมบูรณ์ ทั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีการไล่ของเหลวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก หรือว่าน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะครับ เราไล่ให้ทั้งคันเลย หลังจากเราไล่ระบบต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเทสกันดูครับว่า เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทติดหรือไม่ เนี่ยครับ ให้วิดีโอฟ้องเลยครับผม ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ จากที่สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เข้าสู่วันที่สามวันสุดท้ายของการทำรถคันนี้นะครับ คันนี้คุณลูกค้าได้นำชิ้นส่วนอะไหล่ ส่วนสุดท้ายเนี่ยมาให้ทางร้าน จึงได้ทำการประกอบพร้อมเปลี่ยนแม็กเปลี่ยน ล้อยางนอกในใหม่นะครับ รวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายเพื่อให้รถคันนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนเดิมมากที่สุดครับผม ส่วนท้ายวิดีโอนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมภาพ ตัวอย่างที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์กันเรียบร้อยเลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ